ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งวันที่นะครับ จะมีพวกตู้ ห้า โซน ห้า ยู ดี สิบ ยู ดี นะครับ ตู้ อาร์ พี สองพันหนึ่ง ตู้ อาร์ พี สองพันสอง นะครับ อาการนี้คือเวลาเราปิดไฟระบบนะครับ ถ้ามีการปิดระบบหรืออะไรเงี้ยวันที่มันจะกลับไปเป็นค่าโรงงานนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็คือต่อระบบทุกอย่าง normal แล้ว แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ เรากดเข้าไปที่โหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หมายเลขสองคือ programming นะครับ password คือ หนึ่งห้า ตัว นะครับ แล้วก็เลื่อนมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดลูกศรเลื่อนลง นะเราไปหัวข้อหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะครับ Time and Date แล้วก็จะมี format ให้เลือกนะครับ เดิมทีอาจจะเป็น สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรากดเลขสามทีนึงให้เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ เปลี่ยนหมายเลขสองคือ Data นะครับ วันนี้วันที่ เดือนนะครับ เดือน ศูนย์เจ็ด วันที่ ยี่สิบ สองศูนย์สองสาม นะครับ ต่อมาเวลานะครับ เวลา สิบห้า นะครับ สองศูนย์ นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วก็กด อี เอส ซี ออก นะครับ มันก็จะทำการเซฟวันที่ให้ นะครับ ตอนนี้ก็คือหลักๆของการ เปลี่ยนวันที่ของตัวตู้ ห้า โซน สิบ โซนนะครับ ตู้ อาร์ พี สองพันหนึ่ง อาร์ พี สองพันสอง นะครับ